ลองจินตนาการถึงสิ่งนี้สักครู่คลื่นทะเลสงบ แต่บนขอบฟ้ามีเงาร่างมหึมาปรากฏขึ้นเหล็กเหล่าเซ็นเซอร์และอำนาจการยิงทั้งหมดเคลื่อนไหวด้วยความแม่นยำและรวดเร็ว แต่สิ่งนี้ไม่ใช่เรือรบธรรมดา นี่คือเรือที่ถูกเสริมพลังด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถตัดสินใจติดตามภัยคุกคาม และเข้าปะทะกับศัตรูได้เร็วกว่าที่ลูกเรือมนุษย์คนใดจะทำได้ สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการครองอำนาจทางทะเลอีกต่อไป แต่มันคือการมาถึงของยุคสมัยใหม่ โดยสิ้นเชิงที่เครื่องจักรและได้จะนิยามใหม่ถึงวิธีการทำสงครามทางทะเลในอนาคตยินดีต้อนรับสู่อนาคตของสงครามทางทะเล ที่ซึ่งเรือรบที่มีเทคโนโลยีแร่กำลังปรับเปลี่ยนไม่เพียงแต่กองทัพแต่รวมถึงแนวคิดทั้งหมดของความมั่นคงทางทะเลตั้งแต่จุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ทางทะเล นวัตกรรมคือกุญแจสำคัญของการครองอำนาจเรือไม้ที่ใช้ฝีพายถูกแทนที่ด้วยเรือรบหุ้มเกราะ จากนั้นก็พัฒนาเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์และเรือบรรทุกเครื่องบินแต่ละก้าวที่พัฒนาขึ้นทำให้กองเรือแข็งแกร่งขึ้น เร็วขึ้นและมีความสามารถหลากหลายมากขึ้น แต่การก้าวกระโดดที่เรากำลังเห็นในวันนี้ไม่เหมือนสิ่งใดที่ผ่านมา ปัญญาประดิษฐ์ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่มันคือหุ้นส่วนในสนามรบที่กำลังพัฒนามันเปลี่ยนวิธีที่เรือรบตรวจจับภัยคุกคาม วิธีที่พวกมันสื่อสารวิธีที่พวกมันใช้ยุทโธปกรณ์ และแม้แต่วิธีที่พวกมันเดินเรือในสภาพแวดล้อมที่อันตราย และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือการปฏิวัตินี้กำลังเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่ในอีกหลายสิบปีข้างหน้า แต่คือเวลานี้ลองนึกภาพเรือรบที่ถูกรายล้อมด้วยภัยคุกคามมากมายขีปนาวุธที่ถูกยิงจากระยะหลายร้อยไมล์โดรนที่บินเข้ามาในรูปแบบที่คาดเดาไม่ได้ และเรือดำน้ำที่ซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบใต้น้ำ ในอดีตลูกเรือมนุษย์ไม่ว่าจะผ่านการฝึกมาอย่างดีเพียงใดก็ยังยากที่จะวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดแบบเรียลไทม์ ความล่าช้าในการตอบสนองอาจหมายถึงความแตกต่างระหว่างการอยู่รอดกับการถูกทำลายแต่ด้วยแกเรือสามารถประมวลผลข้อมูลหลายพันจุดต่อวินาทีประเมินระดับภัยคุกคามและสามารถแนะนำหรือแม้กระทั่งเริ่มต้นปฏิบัติการป้องกันได้ทันที ขอบเขตของความผิดพลาดจึงลดลงและโอกาสรอดชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนี่คือเหตุผลที่กองทัพทั่วโลกเร่งรีบนำแก้มาบูรณาการเข้ากับกองเรือของพวกเขาเรามาดูกันใกล้ๆว่ามันทำงานอย่างไรในระดับพื้นฐานที่สุดยาถูกใช้เพื่อเสริมสร้างการตระหนักรู้สถานการณ์เรือรบถูกติดตั้งด้วยเรดาร์ขั้นสูงโซนาร์และระบบดาวเทียมที่ส่งข้อมูลอย่างต่อเนื่องแต่ข้อมูลดิบเหล่านั้นไร้ค่าหากไม่มีการตีความนี่คือจุดที่แยกก้าวเข้ามาอัลกอริทึมจะคัดกรองข้อมูลที่ไม่จำเป็นแยกแยะสัญญาณศัตรูจำแนกเรือ คาดการเส้นทางและแม้กระทั่งตรวจจับรูปแบบที่ผู้ปฏิบัติงานมนุษย์อาจมองข้ามคิดเสียว่ามันคือการมีนักวิเคราะห์ที่มีทักษะสูงคอยทำงานไม่หยุดด้วยความเร็วสายฟ้าแลบจากที่เคยใช้เวลาหลายนาทีหรือชั่วโมงการตัดสินใจเกิดขึ้นในไม่กี่วินาทีหรือแม้แต่มิลลิวินาทีนอกเหนือจากการตรวจจับแล้ว ได้ยังปฏิวัติระบบอาวุธอีกด้วยการรบทางทะเล สมัยใหม่ไม่ใช่แค่การยิงปืนใหญ่หรือขีปนาวุธ แต่มันคือเรื่องของจังหวะความแม่นยำและการประสานงานระบบและสามารถทำให้กระบวนการเล็งเป้าเป็นอัตโนมัติ ล็อกเป้าหมายหลายเป้าพร้อมพร้อมกันและปรับการใช้ยุทโธปกรณ์ให้เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลสูงสุด ในบางกรณีระบบที่ควบคุมโดย เอ ไอ สามารถเอาชนะมาตรการต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกแบบมาเพื่อรบกวนหรือหลอกล่อการป้องกันได้ สิ่งนี้สร้างพลวัตใหม่ในสนามรบที่เวลาตอบสนองและความแม่นยำถูกยกระดับไปไกลกว่าที่มนุษย์เพียงลำพังจะทำได้ และมันยังไม่หยุดแค่นั้นแค่ยังปรับเปลี่ยนการจัดการโลจิสติกส์และการบำรุงรักษาของกองทัพเรืออีกด้วยอัลกอริทึมเชิงพยากรณ์สามารถวิเคราะห์การสึกหรอของอุปกรณ์ คาดการณ์การขัดข้องและวางแผนการบำรุงรักษาก่อนที่อุปกรณ์จะเสียหายสิ่งนี้ช่วยลดเวลาหยุดทำงาน ลดค่าใช้จ่ายและทำให้แน่ใจว่าเรือพร้อมพร้อมรบอยู่เสมอกล่าวอีกนัยหนึ่งแฮไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสำหรับการรบที่ฉลาดขึ้น แต่ยังทำให้การปฏิบัติการทั้งหมดฉลาดขึ้นทำให้กองเรือทั้งหมดมีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้มากขึ้นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่น่าทึ่งที่สุดของยาในสงครามทางทะเลคือความเป็นอิสระ เรากำลังพูดถึงเรือผิวน้ำไร้คนขับ และโดรนใต้น้ำที่สามารถปฏิบัติการได้เอง ยานที่ขับเคลื่อนด้วยแอเหล่านี้สามารถลาดตระเวนล่วงหน้าของกองเรือตรวจจับทุ่นระเบิดติดตามเรือดำน้ำศัตรู หรือแม้กระทั่งเปิดการโจมตีด้วยตัวเองสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ลดความเสี่ยงต่อมนุษย์ แต่ยังขยายขอบเขตของกองกำลังทางทะเลไปสู่พื้นที่ที่อันตรายหรือเข้าไม่ถึง ลองจินตนาการถึงกองเรือที่เป็นอิสระทำงานร่วมกับเรือที่มีลูกเรือแต่ละลำมีหน้าที่เฉพาะ ทั้งหมดถูกประสานงานด้วยแย่มันคืออนาคตที่ฟังดูเหมือนวิทยาศาสตร์ แต่กำลังกลายเป็นจริงอย่างรวดเร็ว ประเทศที่อยู่แถวหน้าของนวัตกรรมทางทหารได้ลงทุนมหาศาลในเทคโนโลยีนี้แล้ว กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาตัวอย่างเช่นได้ทดสอบเรืออัตโนมัติอย่างซีเฮิร์นที่ออกแบบมาเพื่อติดตามเรือดำน้ำในระยะไกล โดยใช้การนำทางด้วยและจีนได้เริ่มโครงการบูรณาการนี้เข้ากับเรือรบเพื่อเพิ่มการตัดสินใจและความพร้อมพร้อมรบประเทศในยุโรปกำลังร่วมมือกันพัฒนาระบบป้องกันที่ขับเคลื่อนด้วยชาในขณะที่ญี่ปุ่นและเกาหลีกำลังพัฒนาโดรนใต้น้ำที่ขับเคลื่อนด้วยตนเองการแข่งขันนี้เข้มข้นและเดิมพันสูงมากใครก็ตามที่สามารถควบคุมแม่ทางทะเลได้ก่อนย่อมได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่เด็ดขาดในสมดุลของอำนาจแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ปราศจากความท้าทายการไว้วางใจให้แค่ตัดสินใจในเรื่องเป็นความเป็นความตายก่อให้เกิดคำถามด้านจริยธรรมที่ร้ายแรง เครื่องจักรควรถูกอนุญาตให้ตัดสินใจเมื่อใดที่จะยิงขีปนาวุธหรือยิงตอร์ปิโดหรือไม่ ถ้าอัลกอริทึมทำผิดพลาด โดยเล็งเป้าไปที่เรือพลเรือนหรือเข้าใจสัญญาณที่ไม่เป็นอันตรายว่าเป็นภัยคุกคามล่ะ ความกังวลเหล่านี้เน้นย้ำถึงการถกเถียงที่ยังคงดำเนินอยู่เกี่ยวกับขอบเขตของอำนาจอิสระที่ควรให้ ใช่ในสงครามปัจจุบันกองทัพส่วนใหญ่ยังคงยืนยันที่จะมีมนุษย์อยู่ในวงจรเพื่อให้มั่นใจว่าการตัดสินใจโจมตีที่สำคัญต้องได้รับการอนุมัติจากมนุษย์ แต่เมื่อแย่เร็วและแม่นยำกว่ามนุษย์การล่อลวงที่จะมอบอำนาจเต็มจะยิ่งแรงขึ้นยังมีประเด็นของความปลอดภัยทางไซเบอร์อีกด้วย ระบบแดเชื่อถือได้เท่ากับการเขียนโปรแกรมของมันเท่านั้น และประเทศคู่แข่งก็พยายามหาวิธีเจาะแฮกหรือหลอกล่อระบบเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาเรือรบแพ้ที่ถูกเจาะระบบสามารถกลายเป็นภาระจากทรัพย์สินได้ในพริบตา นั่นคือเหตุผลที่รัฐบาลลงทุนมากพอออกกันในการปกป้องระบบและเช่นเดียวกับในการพัฒนาช่องทางสื่อสารที่ปลอดภัย การเข้ารหัสและมาตรการต้านการแฮกจึงมีความสำคัญไม่แพ้ตัวอัลกอริทึมแม่เองอีกประเด็นที่น่าสนใจคือวิธีที่เรือรบแค่อาจเปลี่ยนกลยุทธ์ทางทะเลโดยปกติแล้วการรบทางเรือขึ้นอยู่กับตำแหน่งอำนาจการยิงและความประหลาดใจ แต่ด้วยแยกการครองข้อมูลคือกุญแจสำคัญกองเรือที่ประมวลผลข้อมูลได้เร็วที่สุดและตัดสินใจได้ดีที่สุดมักจะเป็นฝ่ายชนะ สิ่งนี้อาจเปลี่ยนกลยุทธ์จากการใช้กำลังดิบไปสู่กองเรือที่ฉลาดกว่าขนาดเล็กกว่าแต่ปรับให้เหมาะกับการปฏิบัติการที่ใช้แค่มันไม่ใช่เรื่องว่าใครมีเรือใหญ่ที่สุดอีกต่อไปแต่เป็นเรื่องว่าใครมีเรือที่ฉลาดที่สุดผลกระทบทางเศรษฐกิจก็สำคัญเช่นกันการพัฒนาและนำระบบขั้นสูงเหล่านี้มาใช้ต้องการการลงทุนมหาศาลแต่ยังสามารถกระตุ้นนวัตกรรมในอุตสาหกรรมพลเรือนอีกด้วย เทคโนโลยีและจำนวนมากที่ใช้ในทางทหารมีการนำไปใช้พลเรือนเช่นการขนส่งอัตโนมัติโลจิสติกส์เชิงพยากรณ์และความปลอดภัยทางไซเบอร์ดังนั้นแม้รัฐบาลจะใช้เหตุผลเรื่องความมั่นคงในการใช้จ่ายแต่ผลกระทบทางอ้อมอาจเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจทั้งระบบได้แต่ภาพของเรือรบที่ขับเคลื่อนด้วยและสร้างทั้งความประทับใจและความไม่สบายใจในอีกด้านหนึ่งเรือเหล่านี้เป็นตัวแทนของความชาญฉลาดสูงสุดของมนุษย์เครื่องจักรที่สามารถปกป้องประเทศและรักษาความปลอดภัยเส้นทางการค้าแต่ในอีกด้านหนึ่งพวกมันคือความเสี่ยงจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ควบคุมไม่ได้หากความขัดแย้งยกระดับขึ้นระบบแร่อาจเข้าร่วมการรบด้วยความเร็วที่น่ากลัวโดยแทบไม่เหลือที่ว่างสำหรับการทูตหรือการตัดสินใจของมนุษย์ความกลัวต่อการแข่งขันด้านอาวุธที่ขับเคลื่อนด้วยยาทางทะเลเป็นจริงและมันสะท้อนถึงความกังวลที่เราเห็นแล้วในด้านอื่นต่อของชีวิตอย่าลืมด้วยว่าเรือรบแร่ส่งผลต่อกลาสีเองอย่างไรแม้อัตโนมัติจะลดความต้องการลูกเรือจำนวนมากแต่มันยังเปลี่ยนธรรมชาติของการรับราชการทางทะเลทหารเรือในอนาคตอาจใช้เวลามากขึ้นในการจัดการระบบข้อมูลความปลอดภัยทางไซเบอร์และการปฏิบัติการของยามากกว่าการปฏิบัติงานด้วยมือแบบดั้งเดิมโปรแกรมการฝึกจึงกำลังพัฒนาเพื่อเตรียมบุคลากรสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้สร้างทหารเรือรุ่นใหม่ที่มีความชำนาญด้านเทคโนโลยีมากพอกับการเป็นนักเดินเรือแม้จะมีความท้าทายเหล่านี้การก้าวไปสู่การบูรณาการแฮก็ไม่อาจหยุดได้ประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเวลาตอบสนองที่เร็วขึ้นความแม่นยำที่สูงขึ้นความอยู่รอดที่เพิ่มขึ้นและประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นล้วนสำคัญเกินกว่าจะเพิกเฉยคำถามไม่ใช่ว่า เอ ไอ จะครองสงครามทางทะเลหรือไม่แต่เป็นเรื่องว่าจะเกิดเร็วแค่ไหนและไปไกลแค่ไหน เราจะได้เห็นกองเรืออัตโนมัติเต็มรูปแบบลาดตระเวนในมหาสมุทรในช่วงชีวิตของเราหรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าคำตอบคือใช่และเร็วกว่าที่เราคิดเมื่อมองไปข้างหน้ามันชัดเจนว่าแย่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดสำหรับเรือรบ แต่มันคือการปฏิวัติมันเปลี่ยนกฎของการสู้รบกลยุทธ์ของประเทศ และธรรมชาติของอำนาจทางทะเลตั้งแต่โดรนอิสระไปจนถึงการตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยยาท้องทะเลกำลังกลายเป็นเวทีของการแข่งขันด้านเทคโนโลยีครั้งใหม่ เมื่อเรายังคงเฝ้าติดตามวิวัฒนาการนี้สิ่งหนึ่งที่ยังคงแน่นอนนะมหาสมุทรแห่งวันพรุ่งนี้จะถูกลาดตระเวนโดยเครื่องจักรที่คิด เรียนรู้และกระทำด้วยความเร็วที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเมื่อเราสรุปการเดินทางลึกสู่โลกแห่งสงครามทางทะเลที่ขับเคลื่อนด้วย แค่เราก็ถูกทิ้งไว้ด้วยทั้งความตื่นเต้น และความระมัดระวังเทคโนโลยีนี้มีศักยภาพที่จะป้องกันสงครามผ่านการยับยั้ง รักษาความปลอดภัยการค้าโลกและช่วยชีวิตนับไม่ถ้วนด้วยการลดความเสี่ยงของมนุษย์แต่ในขณะเดียวกัน มันก็นำพาความเสี่ยงของการยกระดับความขัดแย้งอย่างรวดเร็ว ภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางจริยธรรม และอนาคตที่เครื่องจักรไม่ใช่มนุษย์เป็นผู้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายในสงครามและสันติภาพนี่คือความจริงที่กำลังเปิดออกตรงหน้าเรา และมันจะกำหนดไม่เพียงแต่ประวัติศาสตร์ทางทหาร แต่ยังรวมถึงประวัติศาสตร์ของมนุษย์ยุคของชาติทางทะเลได้มาถึงแล้ว และมันจะเติบโตต่อไปดังนั้นในครั้งต่อไปที่คุณจินตนาการถึงเงาร่างของเรือรบบนขอบฟ้า โปรดจำไว้ว่ามันอาจไม่ได้ถูกควบคุมโดยลูกเรือ แต่มันอาจถูกนำทางโดยอัลกอริทึมเซนเซอร์ และเครื่องจักรที่นิยามใหม่ถึงความหมายของการครองท้องทะเล และด้วยเหตุนี้เราจึงขอสรุปการเดินทางครั้งนี้สู่ขอบเขตใหม่ของเทคโนโลยีทางทะเล หากคุณชื่นชอบการสำรวจอนาคตของสงครามครั้งนี้ และอยากได้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนโลกของเรา อย่าลืมติดตามเพราะนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะกำหนดคุณรุ่นต่อไป และด้วยความคิดสุดท้ายนี้ เราขอฝากคำปิดท้ายไว้ว่า What Research Technology